วันที่ 28 มีนาคม 2556 เวลา 18 นาฬิกา นายโชติอนันต์ พฤทธิ์พรชนัน ที่ปรึกษาประธานรัฐสภา เป็นตัวแทนในการเปิดงานเลี้ยงกิจกรรมสาระสังสรรค์ยุวชนประชาธิปไตย ณ สถาบันวิชาการ TOT จังหวัดนนทบุรี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 มีนาคม 2556 โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นใหม่ มีวิสัยทัศน์ วิถีความคิด จิตสำนึก และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งมีเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวจำนวน 320 คนจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในการนี้หลังจากที่ปรึกษาประธานรัฐสภาได้กล่าวเปิดงานแล้วยังร่วมร้องเพลง สร้างความสนุกบนเวที พร้อมกับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนี้อีกด้วย